สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่านายกรัฐมนตรีจิยาโกสมิโซทากิสของกรีซนั้นออกมาประกาศชัดเจนนะครับว่าประเทศกรีซจะไม่ส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างแพทริออตหรือว่า S-300 ให้กับทางด้านยูเครนหลังถูกพันธมิตรทั้งในสหภาพยุโรปและองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้กดดันให้ส่งความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนให้มากขึ้นหลังจากที่รัสเซียนั้นเปิดฉากโจมตียูเครนหนักขึ้นหลายชาติในสหภาพยุโรปก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันให้ต้องบริจาคระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับยูเครนโดยเฉพาะกรีซกับสเปนที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศอยู่ในคลังแสงซึ่งทางด้านนายกรัฐมนตรีจิยาโกสมิโซตากิสนั้นก็บอกว่ากรีซจะไม่มีการส่งระบบ S-300 หรือว่าระบบแพทริออตให้กับยูเครนอย่างแน่นอน มิโซตากิสนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าเวลานี้รัฐมนตรีสหภาพยุโรปได้ระบุเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2567 ว่ากำลังเร่งหาลู่ทางส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับยูเครนเพิ่มเติมแต่ยังไม่มีชาติใดยอมให้สัญญาอย่างเป็นรูปธรรมว่าจะมีการส่งระบบแพทริออตซึ่งเป็นสิ่งที่ยูเครนต้องการมากที่สุดมิโซตากิสนั้นบอกนะครับว่ากรีซเองก็ถูกถามมาเหมือนกันและเราได้อธิบายไปแล้วว่าทำไมเราให้ไม่ได้เป็นเพราะสาเหตุอะไรพร้อมกับเน้นย้ำนะครับว่าระบบนี้มันจำเป็นต่อศักยภาพการป้องกันประเทศของเราเอง การป้องกันประเทศถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากสำหรับกรีซที่มีข้อพิพาทขัดแย้งอยู่กับเพื่อนบ้านอย่างทางด้านทูเกียที่ผ่านมานั้นรัฐบาลของกรีซเคยบริจาคจรวดวัตถุระเบิดยานเกราะหัวระเบิดแรงสูงแล้วก็เครื่องกระสุนต่างๆรวมถึงจรวดต่อต้านรถถังให้กับยูเครนไปแล้วเป็นจำนวนมากสิ่งที่น่าสนใจนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับกรีซนั้นก็ออกมาบอกว่าพวกเขาไม่พร้อมในการที่จะจัดส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับยูเครนในขณะที่เวลานี้สงครามยูเครนนั้นกลับมาร้อนแรงกองทัพยูเครนเริ่มใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลอย่างแอคแท็กซิมที่สหรัฐอเมริกานั้นแอบส่งมาให้ในการโจมตีรัสเซียไปแล้วเจ้าหน้าที่สหรัฐนั้นยืนยันนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐได้ส่งขีปนาวุธพิสัยไกลเหล่านี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความช่วยเหลือชุดใหม่ที่ทางสหรัฐนั้นมอบให้กับยูเครนโดยขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐได้มาถึงยูเครนในเดือนเมษายนในขณะที่การจัดส่งขีปนาวุธพิสัยไกลมาให้ยูเครนนั้นไม่มีการประกาศต่อสาธารณชนเพื่อธำรงไว้ซึ่งการปฏิบัติการด้านความมั่นคงของยูเครนเจ้าหน้าที่สหรัฐเปิดเผยว่ากองทัพยูเครนได้เริ่มใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีเป้าหมายต่างๆที่คาบสมุทรไครเมียซึ่งถูกรัสเซียนั้นผนวกเข้ามาเป็นดินแดนในขณะที่ความช่วยเหลือด้านอาวุธยุทโธปกรณ์อื่นๆกำลังถูกส่งมาให้แก่ยูเครนซึ่งคาดว่าทางการสหรัฐนั้นจะเริ่มจัดส่งทันทีหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ลงนามงบประมาณช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจและการทหารแก่ยูเครนก้อนใหม่วงเงิน 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา หลังจากที่ถูกสมาชิกพรรครีพับลิกันนั้นคัดค้านมาอย่างยาวนาน ซึ่งโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานั้นก็ยืนยันนะครับว่าที่ผ่านมาขีปนาวุธที่สหรัฐจัดส่งให้ยูเครนนั้นเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่น Army Tactical Missile System หรือว่า ATACMS เป็นระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธีของกองทัพบก หลังจากก่อนหน้านี้สหรัฐได้ส่งขีปนาวุธพิสัยกลางในรุ่น ATACMS มาแล้วให้กับยูเครน รัฐบาลยูเครนนั้นได้ร้องขอขีปนาวุธ ATACMS กับสหรัฐเพื่อต้องการนำมาใช้โจมตีรัสเซีย โดยขีปนาวุธ ATACMS พิสัยการยิงไกลสูงสุดคือ 300 กิโลเมตร โดยทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนก็บอกว่าได้อนุมัติจัดส่งขีปนาวุธต่างๆเหล่านี้แบบลับๆให้ยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสำหรับสิ่งที่คุณผู้ชมนั้นติดตามรับชมรับฟังกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน ซึ่งช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ